ลุงเขาก็จะขายทุกวันเลยนะแล้วพอเราได้มาปุ๊บแล้วก็ไปเดินเอาไปแอบกินบนห้องเรียนกันได้ ส่วนตรงนี้เห็นร้อนๆอย่างนี้ จริงๆแล้วก็จะเป็นหนึ่งพื้นที่สำคัญที่นักศึกษาเนี่ยจะเอาไว้ใช้จัดกิจกรรมหลายๆอย่างจะมีที่อ่านหนังสือมากมายเลยแล้วก็มีร้านกาแฟด้วยสำหรับคนที่อ่านกันดึกๆอะไรเงี้ยถึงแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ตึกวิทยาลัยศาสตร์วิทยาการเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเด็ก พี พี อี อย่างเราเนี่ยเรียนอะไรกันบ้าง ไปไปกัน สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ตื่นเต้นกันไหมเอ่ยวันนี้เราจะพามาดูว่าธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปลุยกันเลย วิทยาลัยเออมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ของเราเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แบบเรียกว่าไงเป็นศูนย์เล็กๆเนาะ ที่ ก็มีเล็กๆในตัวอยู่กันแบบอบอุ่นสำหรับใครที่มาตอนแรกเนี่ยประตูท่าพระจันทร์ก็จะต้องเจอกับศูนย์หนังสือก่อนเลยไว้มาซื้อพวกแบบอุปกรณ์การเรียนหนังสือต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่ามันก็จะมีแบบ ยูสโตร์ไว้สำหรับซื้อ iPhone iPad อะไรเงี้ยสำหรับไว้ใช้เรียนด้วย อ่ะแล้วถ้ามาถึงปุ๊บมันก็จะมี iconic หนึ่งอย่างที่ทุกคนจะรู้กันรู้จักกันอยู่แล้ว ซึ่งก็คือถั่วลุงเบอร์นาร์ดนั่นเองเป็นร้านถั่วในตำนานเขาอยู่มาตลอดจนถึงขั้นทุกคนพูดว่ามาพร้อมท่านปรีดีเลยด้วยซ้ำอย่างเงี้ยเรามาซื้อกันดีกว่าแล้วก็จะได้แบบไปเดินทัวร์กันต่อเนาะก็จะมีถั่วมากมายเลยทุกคน เอ่อ เอาถั่วปักอ้าครับ นี่ครับ ลุงเขาก็จะขายทุกวันเลยนะแล้วพอเราได้มาปุ๊บแล้วก็ไปเดินเอาไปแอบกินบนห้องเรียนกันได้ ไป
ห้าสิบสามปี
ค่ะ เราจะไปไหนกันต่อ อ่าตอนนี้เรามาถึงอีกที่หนึ่งแล้วหลังจากได้ถั่วลุงเบอร์นาร์ดมาแอบกินใช่ป่ะตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งพื้นที่สำคัญเรียกว่าเป็นพื้นที่สำหรับจารึกประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยทีเดียวก็คือลานปรีดีพนมยงค์เนาะก็จะมีทั้งรูปปั้นท่านปรีดีเนี่ยครับแล้วก็มีประวัติของแกเขียนอยู่ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นตึกโดม ซึ่งก็จะมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะปิดปรับปรุงอยู่ ก็ถ้าใครมีโอกาสคราวหน้าที่แบบว่าเขากลับมาเปิดแล้วเนี่ยก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เข้ามาชมเนาะ ส่วนตรงนี้เห็นร้อนๆอย่างนี้ จริงๆแล้วก็จะเป็นหนึ่งพื้นที่สำคัญที่นักศึกษาเนี่ยจะเอาไว้ใช้จัดกิจกรรมหลายๆอย่างช่วงแบบตอนเย็นๆหรือมีกิจกรรมงานดนตรีงานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมาจัดกันที่นี่ ก็ดูบรรยากาศรอบๆแล้วเดี๋ยวเราเดินกันต่อไปที่หอสมุดกัน ไป โอเคครับ ก็เดี๋ยวที่ต่อไปที่เราจะไปกัน ก็คือหอสมุดใช่หอสมุดปรีดีเนาะ ซึ่งต้องบอกเป็นว่าเป็นพื้นที่ที่นักศึกษาทุกๆคนเนี่ย ค่อนข้างจะมีความทรงจำกับมันแหละ เพราะว่าเวลามาอ่าน midterm final อะไรเงี้ยหรือมาหาเพื่อนๆมาดูนงดูหนังอย่างเงี้ยก็จะมาใช้ที่นี่กันซะส่วนมาก แล้วยิ่งพอช่วงโควิดที่บางคลาสเนี่ย เอ่อไม่ได้เปิดสอนในห้องก็จะมาเรียนออนไลน์กันที่นี่นะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ต่างกันเลยเท่าไหร่เนาะกับการไปเรียนบนห้อง
ใช่ครับ
ก็เป็นพื้นที่ความทรงจำที่ดีแหละไปเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรียกว่าไงดี เป็นหอสมุดที่แบบว่า เป็นหอสมุดที่ใต้ดินเนาะ ไม่เหมือนใครเลยที่ประเทศไทย แล้วก็ไปแอบอ่านมาด้วยว่าหอสมุดเนี่ย เปิดมาพร้อมกับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราเลย จะมีที่อ่านหนังสือมากมายเลย แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยสำหรับคนที่อ่านยันดึกๆอะไรเงี้ย หนึ่งอย่างที่ต้องบอกก็คือว่า อย่าส่งเสียงดังเนาะ แล้วก็จริงๆนะตรงเนี้ยก็จะมีพื้นที่สำหรับการพูดคุยกันได้ ปรึกษาช่วยกันติวอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็จะมีพื้นที่เงียบด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็ต้องรักษามารยาท โซนเงียบก็ควรจะเงียบอะไรเงี้ย โอเคไหม เย็นมากๆ อย่างต้านี่มาบ่อยเปล่า
ค่อยๆครับ
ส่วนเราไม่ค่อยมาเพราะเราไม่ค่อยตั้งใจเรียน
อืม
หยอกหยอกหยอก อันนี้แหละ
โอโอเคครับพี่
ก็จะมีมาตรการโควงโควิดอะไรต่างๆด้วย โอเค มา เมื่อกี้เราไปห้องสมุดกันมาแล้วใช่ปะบางคนอาจจะไปอ่านหนังสืออะไรเงี้ย แต่ว่าอย่าลืมว่ากองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะ วันนี้เราก็จะพาไปดูต่อก็คือ โรงอาหารของเรานั่นเอง ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาเรียนนะเนาะ แล้วก็บวกกับโควิด คนก็อาจจะน้อยๆหน่อย แต่ปกติอะช่วงกลางวันอะคนจะเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆจนแบบเราหนีไปกินข้าวที่อื่นเลยอะไรเงี้ย อืม ซึ่งเนี่ยก็จะมีร้านน้ำ ร้านน้ำปั่น ร้านกับข้าวอะไรเงี้ย ซึ่งก็มีเพียงพอสำหรับทุก เรียกว่าไง ทุกคนที่อยากจะกินแบบไหนเลย ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรกินหมูไม่ได้ หรือว่าแพ้อาหารอะไรก็ทานได้หมดเลย ในช่วงนี้ก็ร้านอาจจะไม่ได้เปิดเยอะมาก เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะ ซึ่งข้างบนก็จะเป็นตึกเรียนเหมือนกัน ถ้าเป็นวิชา sec ใหญ่ของ พี พี อี อ่ะ เขาก็จะพามาเรียนที่ตึกนี้ แต่ว่าถ้าเป็น sec เล็กๆแบบว่าประมาณ สิบคน ยี่สิบ คนน่ะก็จะไปเรียนที่ตึกคณะเราเดี๋ยวพาไปดูอีกที่ แต่ว่าตอนนี้เราขอมาดื่มด่ำบรรยากาศกันก่อนดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ก็คือริมแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานั่นเอง โอเคไปตึกคณะกัน เย้ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกวิทยาลัยสหวิทยาการเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเด็ก พี พี อี อย่างเราเนี่ยเรียนอะไรกันบ้าง ไป ไปกัน เราจะให้พี่เกียร์เนี่ยที่เรียนเอกเศรษฐศาสตร์เนาะนำพาขึ้นไป เพราะว่าวันนี้ เด็กเศรษฐศาสตร์เขามีเรียนกัน แต่เด็กปรัชญาไม่มี
ดีจัง
ชิลแต่งานเยอะมาก ขอบคุณครับ อืม
ผมเชื่อว่าเที่ยงนั่งอยู่
มาทำไมเหรอคะอาจารย์เลิกแล้วค่ะ มันจะเป็นตัวที่วัดที่วัดนะคะ มีดัชนีที่วัดความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรแต่ละทีนี้อาจารย์บอกว่าในสูตรที่ให้มาเนี่ยที่เขาเรียกว่า simple correlation coefficient เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเพียร์สันนะคะเพียร์สัน
ก็เป็นไง เรียนกันเหนื่อยมากเลย เห็นเมื่อกี้เราไปส่องกันดูในตึกคณะมาเนาะ ก็พอเรียนเสร็จอะไรแต่ละคนก็จะมีกิจกรรมทำไม่เหมือนกันแหละ เหมือนบางคนก็เป็นเด็กกิจกรรมอยู่เล่นเตะบอลหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยใช่ไหมบางคนก็ทำชมรมอะไรเงี้ย อย่างเราก็ทำพิธีกร ก็อาจจะมีซ้อมพิธีกรบ้างหรือรับงานกิจกรรม เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไป ทางประจำของพวกเราเพราะว่าอยู่ใกล้ตึกคณะก็คือทางสนามหลวงนี่เอง ซึ่ง ก็จะผ่านทั้งหอประชุมต่างๆ ตึกสังคมสงเคราะห์เนาะ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นคณะเพื่อนบ้านเราเองนี่แหละ เดินไป แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวไหนกันบ้าง แล้วก็ต้องบอกเลยว่าข้างหน้าเนี่ยจะลึกลับ insight แล้วก็ได้รู้เรื่องรู้ราวเยอะกว่านี้แน่นอน ครั้งนี้ก็จะเป็นแค่เหมือนตัวอย่างน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วข้างหน้าเนี่ยจะพาไปที่ไหนก็กด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับเราด้วยเนาะ แล้วก็มาเจอกันใน PPE HYPE พาไปลุย เย้